สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
คณะทำงานผู้แทนราษฎร ถูกรางวัลที่1 ชาวบ้านคำสมิง ชาวเน็ตโฟกัสเสื้อที่ใส่ ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2566 รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท 922605 เลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัลรางวัลละ 2,000 บาท 16 ล่าสุดผู้ใช้ Facebook ชื่อตระการพืชผลวันนี้ ได้โพสต์ภาพและข้อความระบุว่า คณะทำงานผู้แทนราษฎร ถูกรางวัลที่ 1 ชาวบ้านคำสมิงงตเกษมอำเภอตระการพืชผลครับ คอนโทรลนายกนรงศักดิ์กระแสการ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ